ผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันรู้จัก
ถ้าเจ้าสามารถขับทางตรงนี้ไปถึงได้ ฉันจะถือว่าเจ้าขับรถได้แล้วจะพาไปสมัครใบขับขี่นะ ได้เลยครับ เอาละ ขับอย่างนี้ใช่ไหมพี่ชาย ขับให้มันดีๆ
สิ
อ่า อย่างนี้เหรอ เฮ้ย
คุณคนเจอเจอคนไอ้รุ่นน้อง
เบรกไม่อยู่แล้วครับ
แล้วเฮ้ยรุ่นพี่ลาก่อนเฮ้ยอย่าทิ้งฉันน้องอย่าทิ้งฉันน้องเฮ้ย
รุ่นพี่ของฉันโหดมาก
พอดีพี่เรียนคาราเต้มานะไม่ต้องห่วงนี่แน่กล้ามายุ่งกับน้องชายสุดที่รักของฉันงั้นเหรอ
ตายไปซะไอ้ผู้หญิงบ้า พี่ชายครับ พี่ชาย พี่ชายอยู่ไหมครับ พี่ชายผมอยู่ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย ผมเบื่อขับจักรยานแล้ว ผมอยากจะให้พี่ช่วยสอนในการขับรถให้ผมหน่อยนะครับพี่ชาย เฮ้ย หยิบอาวุธออกมาไม่ได้ จะไม่มีคนเข้าหาตัวฉัน มีแต่พี่ยูทูบเบอร์อยู่เหรอเนี่ย พี่ยูทูบเบอร์ครับ ขอเคาะประตูหน่อยนะ
เอ้ามีอะไรก็เข้ามาคุยกัน
ข้างในสิ เธอสินะที่ชื่อว่าพิวดีพายน่ะ เข้ามาเลย พิวดีพายเหรอ ใช่ เข้ามาคุยกับฉันเลย
ได้ครับ
อ้าว พี่ชายก็อยู่ในนี้ใช่ไหม พี่ชายเข้ามาทำอะไรครับเนี่ย
อ้าวสวัสดี
พิวดีพาย วันนี้พี่จะไปจ่ายภาษีกับน้องหมา แล้วก็จะพาน้องหมาไปหาหมอต่อน่ะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ ใช่แล้ว อืม ผมอยากจะมาขอพี่ชายช่วยสอนผมขับรถได้ไหมครับ จะดีเหรอ พี่ยังขับไม่ค่อยเก่งเลยนะ ดีสิครับ ช่วยผมหน่อยนะ หัวหน้าครับ อย่าไปสอนมันเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าสอนมันแล้วก็ คนในเมืองนี้จะมีคนตายแน่ๆ เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นสิ น้องฉันก็ขับรถเก่งเหมือนกันนะ เอาละพี่ตกลงนะ วันนี้พี่จะไม่ยังไม่ไปจ่ายภาษี แล้วไม่พาผมไปหาหมอเหรอ อืม เดี๋ยวฉันจะพาเจ้าไปหาหมอด้วย โดยการพาน้องคนนี้ไปแล้วนะ ไม่เอาไม่นั่งรถที่มันขับเด็ดขาด ไม่ได้ เอาละ น้องพี่จะสอนขับรถแล้วนะ เอาละพี่ต้องตามฉันมานะ
เอาเลย
มาเลย พี่ชาย อ้าว
เดี๋ยวทำไมพี่ชายไม่ตามฉันมาล่ะ
ต้องชมนิดหน่อยเหรอเนี่ย
เออใช่ต้องชมนะพี่ถึงจะตาม
น้องหมาด้วยสินะ น้องหมามาเร็ว ไม่ ฉันไม่ไปเด็ดขาด ยังไงฉันก็ไม่ไปนั่งกับแกด้วยหรอก เรื่องอะไรฉันต้องไปนั่งกับแก นี่นะน้องหมามาหน่อยเถอะนะ น้องหมา เร็ว มานะ จะมาไหมเนี่ย ฉันไม่ไป อืม ดื้อด้านอย่างนี้ เดี๋ยวฉันก็ให้ขนมแกซะหรอก นี่เร็ว เดี๋ยวมันติดที่พี่ชายเรา พี่ชายต้องรอเราก่อน พี่ชายรอแป๊บหนึ่งนะ
รออะไรเนี่ย
เนี่ยจะให้พี่สอนไหม นี่น้องหมามากับฉันนะ เฮ้ย น้องหมาไม่มางั้นเหรอ งั้นไม่เป็นไร พี่ชายตามฉันมาละกัน
ได้ไป
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเจ้าบิสกี้นะมันคงจะงอนแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะครับคุณยูทูบเบอร์ ไม่เป็นไร
ตามสบายเลยครับคุณหนุ่ม
เอาล่ะ ถ้าไม่พาหมาไปหาหมอแล้ว พี่น่าจะสอนฉันได้นะ ได้สิ
ขึ้นรถเลย อย่างแรกนะ เห็นเกียร์ไหม เกียร์นั้นก็คือเกียร์อันแรก ถ้าน้องบิดลง
รอผมด้วยครับ ผมอยากจะไปด้วย เฮ้ย ขับไปรับเจ้าหมามันหน่อยสิ ไหนบอกไม่ไปไง จะว่าไปผมก็เจ็บแผลนะครับ ช่วยพาผมไปหาหมอหน่อย
อันนี้คือเลี้ยวซ้ายนะน้อง
ส่วนด้านนี้เนี่ยเลี้ยวขวา อ๋อ ได้เลยครับพี่ชาย แล้วก็เลี้ยวทางนี้นะ ครับ เฮ้ย จะชนแล้ว ถอยหลังก่อน ครับ อันนี้เข้าเกียร์ N ก่อน เข้าเกียร์ N คือจอดใช่ไหม ดึงคันโยกขึ้นด้วยซิ อ่า หมุนไปเลยครับ จะไม่ตายใช่ไหมเนี่ยฉันเนี่ย
ไม่ตายหรอก
นะ เจ้าหมาอยู่เงียบๆตอน เฮ้ย ตำรวจเบี่ยงซ้ายออกอย่าขอตรวจใบขับขี่นะ พี่ไม่มีด้วยล่ะ อ้าว หนูก็ไม่มีเหมือนกัน เอาละ ขึ้นไปด้านบนเลย พาน้องหมาไปหาหมอ เออ นี่แหละ นี่คือบทเรียนแรกที่เจ้าจะต้องเรียน คือการจอดรถเข้าไปอยู่ในช่องนี้ให้ได้ เฮ้ย น้ำหน้าอย่างมันน่าจะจอดได้ เดี๋ยวฉันจะจอดให้ดู นี่ เจ้าน้องหมาดูถูกฉันเกินไปก็ไม่ดีนะ นี่เลย นี่ละ อ่า ฉันจอดแล้วนะพี่ชาย ดีมาก
เรามาดูซิว่าชนหรือเปล่า สุดยอดเลยน้อง ไม่ชนด้วย
เอาละ เจ้าบิสกี้ลงมาด้วยสิ บิสกี้ ฉันจะเอาเจ้ามาไว้ที่นี่เจ้าบิสกี้ เพราะฉะนั้นคุณพี่รอข้างนอกนะ
ได้เลย
ส่วนบิสกี้มากับฉัน เร็ว บิสกี้ไม่มางั้นเหรอเนี่ย ผมจะอยู่กับหัวหน้าของผมเท่านั้น โอ้ย อ๋อ นี่มานี่ งั้นรุ่นพี่ต้องตามมาด้วย จะเอาเจ้าบิสกี้เข้าไปไว้ในโรงพยาบาล ไม่นะ ฉันไม่อยากเข้าไปอยู่อ่ะ คุณพยาบาลแสนสวยครับ ว่าไง ช่วยฝากเจ้าหมาผมหน่อยสิครับ หมาไปโดนอะไรมาหรือเปล่าล่ะ คือหมาตัวนี้ไปโดนอะไรมาหรือเปล่าครับพี่ เอาละ เราต้องเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชาย
คือว่าหมาตัวนี้มัน เอ่อ ไม่รู้สิครับ มันชอบไป มันมีแผลอยู่ด้านหลังตรง
ตูดมันนะฮะ อ๋อ คงจะต้องใส่ที่ครอบไว้ไม่ให้น้องหมาเลียตูดแล้วก็
<laughs>
เพื่อ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดเชื้อนะ ก็ต้องนอนที่โรงพยาบาลนี้สักสองสามคืนนะ โอ้ ไม่จริง เอาละน้องหมา เจ้าต้องมาอยู่บนเตียงนะ ไม่ครับ
งั้นก็รออยู่ที่นี่นะ
เอ้ย ผมไม่อยากอยู่เลย ฝาก
ด้วยนะครับคุณหมอ
ไม่มีปัญหาจ้า ค่ารักษาพยาบาลก็เชิญไปชำระเงินด้านหน้าเลยนะจ๊ะ
เอ้ย ไปชำระเงินด้านหน้า ไม่ไป ไม่ไป
ไม่ไปเด็ดขาด ยังไงก็ไม่ไป ไม่ไปได้ยังไงมันต้องไป ต้องไปชำระเงิน อืม ชำระก็ชำระมาดิ ชำระก็ชำระ รุ่นพี่จ่ายละกันนะฉันไม่มีเงินจ่ายนะ เฮ้ยเรื่องอะไรเนี่ย เออนะจ่ายก็จ่ายให้
มีเงินอยู่แค่พันห้าร้อยเยนเอง รุ่นพี่มีตั้ง
ห้าพันเยนจ่ายให้ผมหน่อยเถอะ
ก็ได้ เอาละพี่จะเอาเงินนี้ไปจ่ายภาษีซะหน่อย
เฮ้ยเราจะเปลี่ยนชุดทำไมเนี่ยไม่ได้มาหาหมอ ขอโทษครับ
เอาละ บทเรียนแรกต่อไปก็คือขับเข้าถนนใหญ่แล้วนะ เราจะต้องฝึกหัดขับรถ
ที่แท้จริง เอา เอาละ ขึ้นเลย ขึ้นแล้วครับ ต่อไปขับช้าๆดิขับช้าๆไม่ต้องรีบขนาดนั้น
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นเอาละขับถนนใหญ่เลยนะพร้อมใช่ไหม
พร้อมครับผม
อย่าชนนะ
ไม่ชนอยู่แล้วครับ อย่างแรกเลยถ้าเราเจอทางซ้ายทางขวาให้เราเบรกก่อน
แล้วก็บีบแตร ดูว่ามีรถหรือเปล่า
โอเคเมื่อไม่มีรถแล้วก็ออกไปได้เลย เอาละสีรถคันนี้ไม่ค่อยจะสวยไปเปลี่ยนสีรถหน่อยไหม
ไม่มีทางนี่เราไม่ได้มาเล่นกันนะ เอาละฉันจะขับไปถึงบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันรู้จัก
ถ้าเจ้าสามารถขับทางตรงนี้ไปถึงได้ฉันจะถือว่าเจ้าขับรถได้และจะพาไปสมัครใบขับขี่นะ ได้เลยครับ เอาละ ขับอย่างนี้ใช่ไหมพี่ชายขับให้มันดีๆอ่าอย่างนี้เหรอ
ๆสิ
เฮ้ย
คุณคนเจอเจอคนไอ้รุ่นน้อง
เบรกไม่อยู่แล้วครับ อุ้ย เบรกไม่อยู่แล้วครับ
เกือบชนเขาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวดึงเบรกมือก่อน
เบรกมันแตกครับพี่ชายทำไงดีครับเบรกมันแตกครับ เบรกมันแตกครับ เบรกมันแตกครับหยุดไม่ได้แล้วครับหยุดไม่ได้ครับผมหยุดไม่ได้ครับ
เฮ้ย นี่แกชนผู้หญิงคนนั้นได้ยังไงไม่ได้นะ
อย่าแล้วครับเบรกมันแตกครับขอโทษครับเบรกมันแตกครับ เบรกมันแตกครับเบรกมันแตกครับ
เฮ้ยขับรถอย่างนี้อย่าขับเลยดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยรีบพาผู้หญิงคนนั้นไปหาหมอก่อนเร็ว
เอ้ยเบรกเหรอครับ ลงจอดปลอดภัยไร้วี่แววบาดเจ็บ โอ้โห หวังว่าจะไม่มีคนเป็นอะไรนะครับ
ไม่เป็นอะไรเลยดูรถฉันสิ รถที่ฉันอุตส่าห์ทุ่มเงินซื้อมามันถึงมาอยู่ที่นี่
รุ่นพี่หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นอะไรก็บ้าแล้ว รถไฟไหม้หรือเปล่าคือรถดับเพลิงมาดับมันก่อนดีกว่า
อ่ะได้สิ
ไม่เอามุมมองนี้แล้วจะต้องดับเพลิงก่อน รถคันนี้ฉันอุตส่าห์ทุ่มเงินซื้อมานะไอ้รุ่นน้องทำไมทำกันอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวฉันคืนเงินให้นะนี่นี่นี่ พ่นน้ำเพื่อชำระล้าง นี่เลยผมต้องชุ่มน้ำนะฮะเพื่อชำระล้างร่างกายของ อ่าสถานที่นี้ นี่นะฮะไฟน่าจะดับแล้วนะฮะรุ่นพี่ไปกันเถอะ
เออเดี๋ยวเธอลืมอะไรหรือเปล่า
ไอเด็กน้อย ลืมอะไรครับ เมื่อกี้เธอชนคนนะ เฮ้ยจริงด้วย เราจะทำไงดี
แถมรุ่นพี่ก็หายไปแล้วฉันอยู่นี่
ผมว่าเราขับรถดับเพลิงไปเลยดีกว่า ได้สิ อืม กอดรถดับเพลิงเลยนะ
ใช่ รถดับเพลิงนั่นแหละ
อ่า นี่แก ขับรถไม่ได้เรื่องอย่างเงี้ย จะไม่พาไปสมัครใบขับขี่หรอกนะอีน้องบ้า เออ ไม่เป็นไรครับ ไม่พาไปสมัครก็ไม่เป็นไร ผมคงไม่ไปสมัครแล้วล่ะครับ ถ้าจะชนคนขนาดเนี้ย เอ้ย
ขอยืมรถดับเพลิงหน่อยนะครับ เดี๋ยว ผมเห็นแสงตำรวจนะ เดี๋ยว หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ หยุด มีคนแจ้งว่าคุณนะฮะ ขับรถชนคนด้วยนะฮะ
นั่นไง รุ่นพี่หนีเร็ว ว่าแล้วมันต้องมีคนไปแจ้งตำรวจจริงๆด้วย
แต่อย่างอื่นไปหาผู้หญิงสองคนนั้นก่อน อย่าบอกนะว่ามันจะเป็นเพื่อนฉันน่ะ
คงไม่ใช่หรอกมั้งครับ
ไม่ใช่เหรอ ไหน ขอไปดูหน่อย
ไม่น่าใช่นะฮะ เอ๊ะ โอ้โห ไม่จริง ไม่จริง นี่มัน ไม่ ผมไม่รู้จักครับคนนี้ <laughs>
ผมไม่รู้จัก
เดี๋ยว แล้วคนนั้นเกี่ยวอะไรด้วยน่ะ
เธอชนคนแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมชนคนถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แถมเขายังตายตานอนไม่หลับอีกต่างหาก น่าจะอาฆาตผมน่าดู อี อีเด็กบ้า ฉันจะอาฆาตแกไปถึงชาติหน้าเลยคอยดู ผมว่าเราเอาศพเขาไปฝังก่อนดีกว่าก่อนที่คุณตำรวจจะมาเห็น
ดีเหมือนกัน เอาไปไว้หลังบ้านพี่เลย หลังบ้านพี่เนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วล่ะ
ครับผม เอ้ย เอาไว้ตรงนี้แหละ เอาศพ เฮ้ย
ตำรวจไม่ทันแล้ว เฮ้ย รุ่นพี่ ลาก่อน เฮ้ย อย่าทิ้งฉัน น้องอย่าทิ้งฉัน น้อง เฮ้ย
รุ่นพี่ของฉันโหดมาก
พอดีพี่เรียนคาราเต้มานะไม่ต้องห่วง นี่แน่กล้ามายุ่งกับน้องชายสุดที่รักของฉันงั้นเหรอ
ตายไปซะไอ้ผู้หญิงบ้า เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย พี่เราสุดยอดเลย สุดยอดไปเลยพี่ชาย เก็บคนเดียวสองคนเลยเหรอเนี่ย
แน่นอน
พี่เป็นนักธุรกิจก็ต้องมีวิชาป้องกันตัวนิดหน่อยสำหรับไอ้ตำรวจหิวเงินทั้งหลายทั้งแหล่นี่
เอามาไว้ตรงนี้แหละ
แล้วหวังว่ารถตำรวจจะไม่มานะ
ไม่มาหรอก
ขับไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไปสนใจ นี่ไงพี่มันมาอีกแล้ว กำลังสอง ดูดิพี่เราจะจัดการยังไง โอ้ย พี่จัดการมัน เออ จะจัดการไม่ไหวแล้ว เอ้ามันตีกันเอง
นี่ภารกิจของฉันแกไม่ต้องมายุ่งสิ
เฮ้ยโห รุ่นพี่ฉันโดนยิงซ้ำขนาดนี้จะให้ฉันทำยังไงได้ล่ะ
แถม
ฉันไม่รู้จะทำไงด้วยฉันต้องวิ่งหนีสินะ ไปแล้วจ้า รุ่นพี่
ฉันไม่อยู่แล้ว
ฉันไม่รู้จะทำยังไง
เดี๋ยวแล้วเพื่อนฉันอยู่ไหนนะ girl อะผู้หญิงอะ little girl อะอยู่ที่ไหน
อ๋อ เธอคือต้นเหตุที่มาฟ้องตำรวจสินะ
ไปอยู่ที่บ้านของรุ่นพี่ผู้หญิงเลย นี่ ไปเป็นเด็กผู้ชาย แล้วไปอยู่ที่ homeboy เฮ้ย เธอเองสินะ ที่ไปฟ้องตำรวจให้รุ่นพี่ของฉันโดน
ฆ่าอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ฉันเองนั่นแหละ ก็เมื่อกี้เธอขับรถชนฉันน่ะ
เฮ้ย ตายซะ เฮ้ย เดี๋ยวทนไม่ไหวแล้วนะ
เอ้ย เฮ้ย ฉันกลัว อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ฉันไม่ทำแล้ว จงกลัวไปซะ สวยตำรวจพวกเนี้ย ยังยิงศพรุ่นพี่ของฉันไม่เลิก ฉันจะไม่ยอมเด็ดขาด มันตายแล้วยังจะยิงศพมันช้ำอีกเหรอ พวกแกนี่มันเลวได้ใจจริงๆ เอาไปกิน
เออ ฮึ
พิมพ์ริพายอยู่ที่นี่นะไอเด็กบ้า
ฉันเห็นแกมาตั้งแต่เด็กไม่คิดว่าแกจะเป็นเด็กที่ได้เป็นเลี้ยงนรกขนาดนี้ เกิดแกฆ่ารุ่นพี่ของฉัน ฉันก็ต้องอาฆาต
ไม่นะเงินในก้อนในกระเป๋า
หลบไปสิไอ้ศพ
เอาศพหลบไป อีเอาให้พวกยากุซ่ามันแทะเนื้อกิน
ผมจะพารุ่นพี่ไปหาหมอนะครับไม่ต้องห่วง ถึงผมจะมีเงินน้อยนิด ผมก็สามารถพารุ่นพี่ไปหาหมอได้นะฮะ อย่าแล้วเราต้องเรียกพี่สาวเรามาช่วยแล้วสิ
นะ พี่สาวนี่ เดะพี่สาวทำอะไรอยู่เนี่ย
พี่สาวต้องมาช่วยรุ่นพี่สิฮะ พี่สาว
อุ้ย รุ่นพี่ฟื้นอีกแล้วเหรอ เอ้ารุ่นพี่อุ้ยนี่คือวิญญาณของรุ่นพี่งั้นเหรอเนี่ยทำไมมันออกจากร่าง
พี่สาวช่วยพา คนนี้ไปหาหมอได้ไหม
ได้สิได้สิ เฮ้ยไอ้น้องคนนี้มันไม่มากับเราเลยนะ เฮ้ย น้องจะไม่มากับพี่ไม่ได้นะ เราต้องวางรุ่น
พี่ก่อนเพื่อที่จะพาเด็กคนนี้ไปหาหมอ
เอ้าวางรุ่นพี่แล้วกระดูกหักหลายท่อนอยู่นะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
ถ้ากระดูกหักหลายท่อนขนาดนี้เราต้องพาไปหาหมอแล้ว เธอไม่ต้องพาไปหาหมอเลยไอ้เด็กน้อย
เงินไม่มีใช่ไหมล่ะ ค่อยมาใช้ฉันคืนละกัน
เอ่อ ครอบครัวนายก็เหมือนครอบครัวฉันนะไม่ต้องห่วง เอ่อ hospital
นี่เลย คุณหมอใช้เงินเท่าไหร่
หมอคิดสามพันเยนอะ จ่ายไป ตามนั้นเนาะ โอ้ ขอบคุณมากนะครับหมอ เฮ้ย รุ่นพี่บินได้ เฮ้ย รุ่นพี่ต้อง
ฝันอยู่แน่ๆเลย
รุ่นพี่น่าจะฝันว่าเขากำลังไปสวรรค์ แต่ที่จริงไม่ใช่ ฉันคือนรกดีๆนี่เอง นี่ รุ่นพี่เป็นอะไรวะน่ะ
รุ่นพี่เป็นอะไรอ่ะ รุ่นพี่กำลังฝันอยู่อย่าไปสนใจเขาเลย
นี่คืออาการข้างเคียงหลังจากการทำเอ็กซเรย์เครื่องในข้างในนะฮะ คนคนนี้ได้รับการกระทบกระเทือนสมองอย่างมาก ต่อไปนี้เขาจะเป็นคนปัญญาอ่อนโดยสิ้นเชิง <laughs> เฮ้ย เขาเป็นอะไรของเขาวะ เฮ้ย ผมชอบอะเนี่ย เอ้ย เป็นอะไร
นี่เธอเป็นอะไรเนี่ย
ต้องชกสักที ชกเข้าที่โครงเหรอ อาการข้างเคียงของคนที่สติไม่ดีก็จะ เออเออประมาณนี้แหละฮะ
โอเคครับผม อุ้ย ผมหายดีแล้วฮะ ผมหายดีแล้ว
ครับผม if you like this video don't forget to give it a like subscribe to DudeBalance because we are more to forty thousand subscribe yeah ไปละครับ สวัสดีครับ